เอ้ยวันนี้มีหมวยว่าหมวยอะหมวย
รอหมวยดีค่ะ
หมวยไปทำอะไรหมวย
หมวยจะไปไหว้เจ้าค่ะ
หรือไปไหว้เจ้าเหรอวันนี้วันอะไร
วันนี้วันจ่ายไตเอียค่ะ
แต่เอียเราต้องไปจ่ายเขาหรือยังไงเนี่ย
เรา
ขอแต่เอียหน่อย
ต้องมีคนมาจ่ายเราแต่เขาจ่ายเราไปแล้วจ่ายเราล่วงหน้า
ใครอะใคร
หรือว่าทวงอีกทีดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ใจเย็นว่ะเฮ้ย
แล้วพี่เวฟอะพี่เวฟไปไหน
พี่เว็บนะคะ ก็วันนี้จะต้องไปเจออาม่าที่บ้านใหญ่เนาะก็ต้องแวะซื้อพวกปูผงกะหรี่ผัดหมี่แล้วก็ดูอีกเมนูหนึ่งให้อาม่าแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เป็น เหมือนวันไหว้ตรุษจีนของบ้านพี่แล้วก็พี่ก็จะไปรับแตะเอียด้วยแล้วก็ต้องไปให้แตะเอียเด็ก ๆ ด้วย <sighs> เมื่อก่อนสมัยก่อนตอนเด็กๆนะ คือรับเยอะมากต้องบอกว่าญาติเยอะญาติเยอะคือดีใจได้คนละ100แต่ก็ยังได้เยอะเพราะว่าญาติเยอะ แล้วก็เป็นเด็กๆเนาะเขาก็ให้เราอย่างเดียวแต่โตขึ้นตอนนี้เราทำงานเราก็ต้องให้เด็กๆบ้างโชคดีที่เด็ก ๆ บ้านพี่มีไม่กี่คน <laughs> ก็เลยรับมากกว่าให้ถือว่าตามหลักของการมีรายได้ถือว่าดีอย่าวันนี้ได้ดู vlog แยกกันนะคะ ว่าแต่ละบ้านเป็นอย่างไรเจอกัน
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ
น่ารักอะแปลว่าอะไรอะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาจีนกลาง新年快乐ก็แปลว่า ขอให้แบบเหมือนสวัสดีปีใหม่อ่ะ
อ๋อ
ขอให้มีแต่ความสุข
อย่าเราต้องใส่เสื้อสีแดงนะ
สวัสดีปีใหม่
อย่า
พี่ไปไหนบ้างตอนเช้าหลังจากแยกกับพี่แพรพี่ก็เดินทางไปที่ร้านสมบูรณ์โภชนาไปสั่งพวกเหมือนอาหารอาม่าอยากกินอ่ะ พวกปูผัดผงกะหรี่เอ้ยพวกผัดหมี่เอ้ยพี่สั่งแล้วพี่ก็รอแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วพี่แพรล่ะคะตอนเช้าเป็นไงบ้าง
ก่อนไปร้านพี่ก็แวะไปที่บ้าน ก็คืออย่างแรกสุดไปส่งพี่เว็บก่อน
ใช่ใช่
ที่รถไฟฟ้าแล้วพี่ก็ไปหา ป๊าป๊ามาม้าที่บ้าน
อืม
แล้วก็ค่อยไปเปิดร้าน
อืม
แล้วพอป๊าป๊ามาม้ามาเทคร้านต่อ พี่ก็ไปไหว้พระ ไหว้เจ้า เพราะว่ามันเป็นช่วง เทศกาลเนาะเราจะต้องไปไหว้เจ้าที่
ใช่
ขอให้เราค้าขายดีๆแล้วเสร็จแล้วก็มาเจอพี่เวฟอีกทีหนึ่ง
เยี่ย เฮงๆอันนี้มาแจกซองหลานทุกปีใช่ไหมคะ หลานเยอะไหมมา หลานเยอะไหม
หลานเยอะ
เออหลานเยอะ <laughs> เนี่ยค่ะนี่น้องบิวนะคะอันนี้คุณอานะคะ วันนี้ก็จะกินข้าวกับอาม่าแล้วเดี๋ยวก็จะ รับไตเอียจากอาม่าฮิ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 เจอกัน มีทอดมันนะกินยัง นี่
จะไม่ได้ทอดมัน
ใครในระหว่างนั้นนะพี่ก็คุยกับอาม่าเออถามสูตรกับข้าวที่อาม่าทำอร่อยสมัยก่อนแล้วชวนเขาคุยนะพอเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลับมาเจอพี่แพรวเราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งวันนี้เว้ย เงินร้อนอย่ารีบใช้ วันนี้เป็นวันแต๊ะเอียใช่ไหมเราทั้งได้ให้อาม่าได้รับจากอาม่าแล้วก็ได้รับจากคุณอาอะไรเงี้ยเฮ้ยเงินมันร้อนเว้ยแล้วมันเหมือนแบบใจมันอะอยากจะแบบ spend ออกไป
มันออกได้ง่ายมากมันเหมือนเราอยากที่จะซื้อนู่นซื้อนี่แบบตัดสินใจอะไรอ่ะมันดูแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ
ง่ายมาก พวกพี่ก็เลยทำการ เอาเงินเข้าธนาคารไปเลยเว้ยเพราะว่าทุกครั้งที่เรากดจ่ายเราจะรู้ว่าเรากำลังจ่ายแต่ถ้ามันเป็นเงินสดในกระเป๋าตังค์นะและยิ่งเป็นเงินแตะเอียที่อยู่ๆได้มา เฮ้ยมันแป๊บเดียวหมด
เตือนแล้วนะ
สมัย ตอนเรียนแบบ ที่ยังไม่ต้องหาเงินเองอะ ใช้เงินเยอะมากเหมือน ได้เงินแตะเอียเยอะเพราะว่าสมัยนั้นญาติยังเยอะยังไปมาหาสู่กันได้เนาะใช้เงินเยอะมาก
ดีอะของเธออะได้เงินของเราก็คือเหมือนฝากกับปามาแล้วก็ ไม่เคยได้อีกเลย
อันเนี้ยสำหรับพี่นะพี่มองว่าป้ามาพี่แพรวก็เข้มข้นนะมีความแบบการบริหารการเงินของสำหรับลูกอะ
ไม่อะเขาก็มองว่าเขาก็ต้องจ่ายคนอื่นไปคนอื่นจ่ายให้เขามันก็เหมือน เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งเหรอ
<laughs> เราก็ไม่รู้หรอกแต่เรารู้แค่ว่าที่บ้านพี่อะตอนเด็กๆอาม่า
อืมคืออันนี้ด้วยดิ
ให้เลย อาม่าบอกว่า
ให้คือให้
เอาไปบริหารจัดการเอาเองก็คือไม่มีเงินเก็บซึ่งจริงๆอ่ะ
แป๊บนึงนะ
Oh my god ลองกลับไป ดีดเขาเรียกนะว่าตอนเด็กๆเราได้แต่เอียเท่าไหร่เฮ้ยมันได้เยอะมากตั้งแต่ค่าครองชีพยังก๋วยเตี๋ยวชามละไม่เกิน25 บาทอะ แต่พี่ได้เงินแบบแต่เอียเป็นหมื่นนะ เพราะว่าญาติเยอะมากคนละ200 200เงี้ย ญาติเจอกันสวัสดีกันมือแห้งเลยอะ
หลายสิบคน
แล้วก็คันมืออยากได้คีย์บอร์ดเอาไว้พิมพ์เขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์งานกับพวก iPad หรือว่าโทรศัพท์ จริงๆมันควรจะซื้อเป็นแบบบลูทูธใช่ไหม ต่อติดต่อติด รู้สึกว่า feeling มันไม่ได้เลยแต่ก็ไม่อยากเสียแพงจนไปเจอไอตัวคีย์บอร์ดอันนึง
เกลียดอ่ะ
ที่อยู่ตรงสามย่านมิตรทาวน์นี่แหละมันชื่อร้านอะไรไม่รู้อะ เป็น mechanic เนี่ยก็คือคีย์บอร์ดที่มันกดเสียงแล้วมันจะมีเสียง อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมัน feeling มันดีมากพี่เป็นคนชอบคีย์บอร์ดสมัยเรียน ประถมอะที่สมัยก่อนคีย์บอร์ดมันจะเป็นเสียงที่มันเป็นสปริงหมดเลยแป้นมันจะแบบแตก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 สนุกมากเป็นกลายเป็นคนชอบพิมพ์ดีจนไปเจออันนี้เว้ยราคามัน2,100
ใช่ของยี่ห้ออันนี้แหละยี่ห้อเดียวกันเลย
โมฟิโมฟิ
อืมแบบนี้
แต่เพียงแค่ว่าอันนั้นอะ
ของเขาอันนั้นสั้นกว่า
อันสั้นกว่า
ไซส์ประมาณเนี้ยไซส์ประมาณนี้
แล้วก็เป็นสีแบบน่ารักน่ารัก cute ๆเมื่อวานไปเห็นแล้วก็เฮ้ย2,100ยังแพงเกินไปวันนี้เว้ยไปดูอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าเออก็ไม่แพงนะเพราะว่าอะไรเราเพิ่งได้อั่งเปามาเว้ยแล้วรู้สึกว่าเอ้ย
ใช่ใช่
ก็สักหน่อยป่ะแต่กลายเป็นว่าพอโตขึ้นเนอะแล้วเราเอาเงินเข้าไปในธนาคารแล้วเรียบร้อย เราไปตรงนั้นแล้วก่อนที่เรากดใจ
กดโอนกดโอน
เฮ้ยมันแพงอยู่เหมือนกันนะพี่กับพี่แพรวถามนี้เว้ยเราจำเป็นต้องใช้สิ่งนี้หรือไม่
เราเริ่มแบบ เราจะได้ใช้จริงๆไหมวะ
หรือมันเป็นแค่ความอยากได้ของเราวะ
เราซื้อมาไหม2,100เธอว่าไง
บางทีนะแฟนนะก็คือต้องผลัดกันเบรกนะเว้ยอย่ามาแบบลากกันไปอย่างเงี้ยบางทีก็เจ๊งกระบงนะ พี่ก็เลยตัดสินใจอย่างงี้คือพอกลับมาที่บ้านพี่แพรวเขามีสายตัวนี้อยู่ก็คือสายต่อโทรศัพท์กับ
เออ Type C
Type C กับตัว USB
ตัวเต้ารับ USB
พี่ก็เลยลองพี่แพรบอกว่าเฮ้ยเธออาจจะไม่ชอบ feeling ที่มันต้องพิมพ์แบบกับพวกอุปกรณ์ก็ได้ก็เลยให้เราใช้กับมือถือเอ้าใช้ได้ว่ะงั้นกับ
มือถือ
iPad เราก็ไม่ต้องใช้พิมพ์คีย์บอร์ดละกันเราก็มาพิมพ์กับเนี่ยแหละ โทรศัพท์พี่ก็เลยพรุ่งนี้แหละฉันจะจ่ายเงินเดี๋ยวกลับไปนอนก่อนแต่นี้มันเป็นความที่ต้องการตอนนี้ถ้าตอนนี้ถึงร้านคือจ่ายเงินแต่ตอนนี้ยังไม่จ่ายเงินไงนอนคิดอีกหนึ่งคืนอาจจะไม่จ่าย
เออ ในความคิดของพี่อะก็คือเดี๋ยวพี่จะไปถอยสองเครื่องก็คือแบบคนละสีกับที่เว็บมาไงคู่กันน่ารักดีนะ
เอ้ยเธอจะซื้อด้วยหรอ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อน
พอเราหลุดออกมาจากไอตัวคีย์บอร์ดได้แล้วก็ลงไปข้างล่างตรงสามย่านมิตรทาวน์เว้ยเพราะว่าพี่มีภารกิจว่าอยากไปซื้อไอติมเซเว่นเส้น1แถม1 แต่ก่อนที่จะได้ไปซื้อนั้นก็ไปเจอว่าตรงกลางมันมีเหมือนมี
อย่า เทศกาลมีอีเวนต์
งานนี้ ใช่มีอีเวนต์ของทางสามย่านมิตรทาวน์ก็ดูว่าเฮ้ยเขามีเขียนอักษรจีนโบราณว่ะโหสายพี่นี่ขุยจีนอะไรอย่างเงี้ยตัวอะไรที่แบบเป็นจีนโบราณเนี่ยอยากจะเข้าไปดูเหลือเกินเข้าไปดูเสร็จก็เลย เขามีเหมือนพอดีว่าเขาให้เขียนเหมือนมีเหล่าซือมาเขียนตัวอักษรจีนให้พอดีเป็นแบบคำมงคลแบบร่ำรวยเงินทองอะไรเงี้ยพี่ก็เลยไปขอ ตัวอักษรที่เขียนว่าเทศกาลหยวนเซียวค่ะ เขาก็งงทำไมต้องเป็นเทศกาลหยวนเซียวเทศกาลหยวนเซียวเนี่ยเป็นเทศกาลที่เหมือนเขาเรียกนะโคมไฟอ่ะเป็นเหมือน
คมแดง
ทุกๆต้นปีอ่ะเขาก็จะมี เทศกาลนี้เพื่อจุดให้ไฟมันสว่างไสวเหมือนใต้ชีวิตเราราบรื่นตั้งแต่ตอนปีใหม่เนาะพี่ก็เลยชอบเทศกาลนี้แล้วก็ไปอ่านในเทียนฟางสื่อฝูมาที่แบบ พระเอกอะโคตรซื้อโคมจุดให้กับนายเอกแบบใหญ่โตฉันก็แบบฉันอยากได้มาอินมากก็เลยแบบอยากจะได้แบบคำว่าเทศกาลหยวนเซียวมา
พี่ก็เกาหัวพี่ก็
พี่ก็เลยอ่ะไปได้มาของหวานพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเซเว่นเซ่นส่ง message มาว่า you I ซื้อ1ควอตแถม1ควอต I ก็เลยซื้อมานะคะได้ ตัวแคนตาลูปมาแล้วก็ได้ช็อกโกแลตชิพมาเจ๋งมากเลยอะพี่ว่ามันถูกดีนะกินให้มีสตินะเมื่อกี้กะว่ากินแบบชิลๆสัก2ช้อนเนี่ย นี่
10 ช้อนละ
ลอดช้อนที่4แล้วตรุษจีนนะเป็นอีกเรื่องนึงที่อยากพูดถึง กับข้าว
เยอะเหลือเกิน
ตอนเด็กๆนะโอ้โหตอนที่ญาติยังมากันเยอะๆนะอาม่าพี่ทำกับข้าวเยอะมากแบบกินกันเป็นอาทิตย์เลยอะหลังจากที่แบบตรุษจีนผ่านไปแล้วอะแล้วตอนนี้เราก็มาฝากท้องกับบ้านพี่แพรวเพราะว่าบ้านพี่แพรวเขาก็ยังคงไหว้แบบสไตล์เดิมบ้านพี่อะไหว้แบบน้อยลงเนื่องจากว่า อย่างที่บอก เนื่องจากโควิดด้วยแล้วก็อาม่าทำไม่ค่อยไหวแล้ว เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนท้ายเป็นซื้อ KFC แต่แบบพวกของไหว้เขายังซื้อนะแต่พี่ที่ไหว้กับพี่แพรวเนี่ยไม่ได้อิงตามโบราณและเราอิงตามที่เรากินก็คือมี KFC แล้วก็มี Krispy Kreme
อืม
ประมาณนั้นแล้วกลับมาเล่นกับลูกๆอะไรเงี้ยวันตรุษจีนอ่ะมันเป็นวันครอบครัว แบบถ้าสมมติว่าในเชื้อสายจีนนะอย่างบ้านพี่กับบ้านพี่แพรวมันเป็นวันที่ครอบครัวจ๋าๆเลยอ่ะเราต้อง spend time กับที่บ้านมันเป็นเทศกาลแห่งการให้แบบฉันให้โดยที่แบบไม่หวังอะไรเลยอาม่าอยากกินอะไรซื้อให้อยากทำอะไรซื้อให้อยากอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าแล้วอาม่าก็คือให้อย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันให้กันไปให้กันมาดีนะ
น่ารัก มันก็รู้สึกดีไง
ใช่พี่ก็เลยมองว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรามองว่ามันอบอุ่นดีนะสำหรับพี่นะที่ไม่ค่อยได้ที่บ้านแบบเขาเรียกอะไรมีความสัมพันธ์แบบ ไม่ได้ห่าง
รวม
ไม่ได้ห่างเหินแต่ไม่ได้แน่นแฟ้นมากเราไม่ค่อยได้พูดอะไรกัน ลึกซึ้งหรือพูดกันนานๆอะที่แบบแบบคิดถึงอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้พูดเลยแต่พอมาเป็นแบบ ตรุษจีนเนาะเราก็ได้พูดเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้เคอะเขินกันนะ พี่ว่ามันก็ดีนะ
น่ารัก
แล้วก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเขาแก่ขึ้นไปตามวัยจริงๆนะ อย่างคุณอาพี่อะสมัยก่อนเราก็เห็นเขาโอ้ยขึ้นชั้นสี่ยกของอะไรเงี้ยตอนนี้เขาแก่ขึ้นไปเยอะเลยนะผมเริ่มขาวอะไรเงี้ย บางทีเรามองว่าคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดเรากลับมองข้ามเขามากที่สุดนะ
เรามองว่าเขาเหมือนเดิมแต่
ใช่
ที่จริงมันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเว้ยมันคือสัจธรรมจริงๆมันไม่มีอะไรที่แบบ
จริงจริง
มั่นคงถาวรเออ
ใช่ นั่นแหละ
นะดังนั้นแบบเราก็ดูแลคนรอบข้างให้ด
ก็ ใช่ใช่ใช่อย่าปล่อยให้มันถึงแค่เทศกาลแต่เดี๋ยวพี่ก็เริ่มเปลี่ยนมากขึ้น
ี ถูก อันนี้เราก็มอง
มีโอกาสก็โทรหาเขาคุยกับเขาบ้างมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันไปเลยโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ต้องรอเทศกาลเพราะยิ่งแก่เนาะมันก็เราจะยิ่งรู้ว่าเพื่อนพี่หลายๆคนทยอยเสียชีวิตกันไปโดยที่แบบเป็นอุบัติเหตุบ้างป่วยบ้างเราไม่มีวันรู้เลยว่าคนที่อยู่ข้างๆเราอะจะแบบไปเมื่อไหร่
อืม ไปเมื่อไหร่จริง
ก็
ก็ถ้าเรามีกำลังมากพออะไรเงี้ยเอออยากจะให้เขาไม่ต้องรอเทศกาลหรือไม่ต้องรออะไรก็ให้ไปเถอะ
ใช่ใช่ อย่างอาม่าเล็กพี่อ่ะก็อยู่ก็ความจำเสื่อมอาม่าใหญ่ก็เริ่มจำอะไรไม่ได้
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเวลาที่เรากับใช้กับเขามันแบบนับถอยหลังจริงนะ
น้อยลงไปอืม
ก็ฝากไว้ว่าสำหรับใครที่แบบยังมีคนที่ตัวเองรักและใส่ใจอยู่ข้างๆก็ให้ใส่ใจเขาไปโดยที่ไม่ต้องรอเทศกาลก็ได้
ใช่
นะ เนี่ยตอนนี้ลูกพี่ก็เฮ้เฮ้เฮ้พ่อจ๋าแม่จ๋า
อืม ฉันอยู่แน่นะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเนี่ยเรียกกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวพวกพี่ต้องขึ้นไปละก็ปิดเทศกาลตรุษจีนไว้เท่านี้
ใช่ จ้ะชินเจียอยู่อีซิเนียโฮชัย
สินนี้โคตรชัย เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะน้องๆเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย
บายบาย